รูปเกมที่ออกมา
ก็ นำแล้วเอาไม่อยู่ ก็ ของกองหน้าเขานับว่าคล่องนะครับ กองหลังเรา ก็คือเลขสองมันเราปรับเปลี่ยนอยู่แล้วฮะ วันนี้เอาไม่อยู่ก็คือเรารู้อยู่แล้ววันนี้ตัวช้าๆเราลงหลายตัวนะครับ ก็รูปเกมก็โอเคเด็กทำกันได้ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นประมาณนึงก็ต้องปรับไปอีกหน่อยก็ คือเห็นแล้วหลายๆอย่าง ที่ขาดไปในหลายๆแมตช์เนี่ยฮะ ก็หลังเรารู้อยู่แล้วฮะ นะฮะ ก็ประมาณหนึ่ง ส่วน เกมคือเด็กยังไม่นิ่ง คือเด็กระดับนี้ก็ธรรมดาตอนพักครึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าคืออย่าเล่นเป็นกระต่ายตื่นตูมแต่ว่าเขายังแก้ไม่ได้นะฮะ ด้วยความเป็นนอกบ้านด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง นะฮะ ก็ผลออกมา ก็ในเลขนี้ก็คงต้องอย่างนี้ฮะนะฮะ
ที่ออกมา
วันนี้ต้องถือว่าพอใจนะครับกับ3แต้มในบ้านวันนี้หลังจากที่เราพลาดในบ้านนัดเจอตรัง แต่วันนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราโดนนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่าเด็กก็สามารถกลับมาได้โดยรูปเกมก็ถือว่าน่าพอใจแต่ว่า อย่างที่บอกว่าต้องขอบคุณนักเตะ ทุกคนที่ร่วมพลังกันแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ยังคอยเชียร์อยู่เสมอครับ
ครับประเมินผลงานหนะครับเลกแรกตามเป้าไหมเดี๋ยว
แรกๆก็ยังถือว่าตามเป้ายังเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่นะครับแต่ว่าบางฟุตบอลบางทีบางจังหวะพลาดบ้างหรือบางจังหวะที่เราก็เสียดายที่เราจะต้องเก็บแต้มได้แล้วก็ถือว่าเป็นธรรมดาแต่ว่านัดนี้เราเก็บ3แต้มได้ในนัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยยังเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่ก็ยังคิดว่านัด ยังอยู่ในเป้าหมายที่เราสามารถที่จะลุ้นได้นะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งไว้สูงมากเรายังเกาะกลุ่ม1 ใน 5อยู่เสมอนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะทำไปเรื่อยๆครับผม
ความคืบหน้าเรื่องการเสริมทีมเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในการเสริมทีม เป็นแผนอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ติดต่อผู้เล่นเข้ามาบ้างแล้วหลายคนแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้แต่ว่าอาจจะมีการปรับออกสัก4คนแล้วอาจจะเข้ามาสัก 4-5 คน ในเรื่อง
ตำแหน่งไหนบ้างครับที่เข้ามา
น่าจะเป็นแผงด้านข้างกับแนวรุกส่วนใหญ่เพราะเกมรับแผงแนวรับเราถือว่าน่าจะโอเคแล้วครับผมครับ